ตาเลย
เลย
เดี๋ยวเราตากันเลยอ่ะรุ่นชนะ
เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับของทีมงานเสี่ยสงกรานต์นะครับ
เติมติดเลยไหม
มื้อเที่ยง
มื้อเที่ยง
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ไปโดนเนี่ยบอสกับโดนยี่เหรอ
ไก่มะระตารามครับ นี่เถ้าแก่สงกรานต์ นี่ถ้วยที่3แล้วครับชามที่3แล้ว
ไม่หยับ กินเผื่อไปพรุ่งนี้ก่อน
มาแล้วตีรีวิวดอกแล้วนะคือแต่ดอกผม เจี๊ยด
ดังอะไร
เริ่มเลย
กันแต่โดเลยแสดงไหน ยิ้มรวยเลยเลื่อนใช่ไหม
วันนั้นเราดูบรรยากาศ
ดำเลยเหรอ
ทีมงานกินข้าวที่กลางทุ่งวันนี้ มาดูบรรยากาศที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกันบ้างครับ
วันข้ามวันด้วย
มีเจ๊มาคุมด้วยครับหนึ่งคัน <laughs> คันไหนนะมีเจ๊มาคุม
เจ๊สายเหลือง
คันเหลือง
ทำสายไม่ดีเมียเลยมาคุม
<laughs>
ยากเลย โอ้มันกอเลยเนาะดูดิ
ช่วยมุนช่วยช่วยเดียวเลย
โอ้ น้ำน้อยอันนี้ลูก
แกสั่งแห้งแกสั่งแห้ง
นี่รีวิวนมด้วย กูได้จ้ะนะ ทำไมตึกนี่ตึกเลย
สั่งแห้งอ่ะ
สั่งแห้ง
น้ำน้อยด้วย อ่ะรีวิวนมนะครับ วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อในมา
อะไรนะป๋านะ หัวนมทะลุแล้วนะเจมหัวนมทะลุ
แบบนี่ตรงที่โอ้ยวันที่โอ้ยเนาะ
มันป้นหมดเลย
เปิ้น
ทุกวันนี้ไม่ค่อยเข้าโรงแรมนะครับนี่ครับรังแคก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะไม่ค่อยเข้าโรงแรมนะฮะรังแคขึ้นแบบนี้นะฮะ
อ๋อต้องเข้าโรงแรมบ่อยๆใช่ไหม
ต้องเข้าโรงแรมบ่อยๆนะ รังแคเลยเลอะ
น่าจะดี
ทางเด็ก ใคร
พอดีแหละ
สั่งหรอก
อิ่มแล้วเนี่ยสิงอมควันทั้งหลายครับ ก็จะถอยห่างออกไปจากร้านครับ ควันเริ่มออกปากแล้ว
มาค่านุ่งสดมาค่า
เตือนเธอเองเดี๋ยว
ยังก่อนนะ
ไอ้ที่เราชั่วโมงเหรอนี่ ใส่ประมาณ
คุยแล้วคุยซีมุนกี่ยำสร้างตุ๊ก
ไอ้ยี่มันรู้ดงก็ยัง
กินเดียวเสร็จอัดนมสดเลย
เราจะได้โชว์ด้วย
ทีมงานวัยรุ่น สร้างหนี้หรือสร้างตัวเกม วัยรุ่นสร้างอะไร
สร้างนี่
สร้างหนี้บ่
เสียงว่าก็ไม่ยืนยันหรอกอะไรได้ยินได้
เราต้องไปนี่ที่ใต้ดิน
แม่ค้าจัดพิเศษให้เท่าแก่นะครับมะละ2 จานคนเดียวนะครับ ฝั่งนู้นก็มี
จาน
หลังจากรับประทานเสร็จนะครับ เดี๋ยวทีมงานก็จะลุยกันแล้วหกล้อนี่จอดเต็มถนนเลย วันนี้เราฝากท้องไว้กับทีมงานนะครับ เสี่ยสงกรานต์ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ใครผ่านไปผ่านมานะครับ แวะชิมแวะกินได้ ที่บ้านตาราม บ้านตารามนี่ตำบลอะไรเสี่ยสงกรานต์
ตำบลอะไรลักเคหรือเปล่า โดน นี่ยายตำบลอื่นนี่ลักเคเลย
เจือน
โอ้สองชั้น
ตำบลสองชั้นอำเภอกระสัง
สองชั้นมาไกล
ดูนมมาได้เก่งลงนี่อะไรเนี่ยยายทอง ฮัลโหลครับสวัสดีครับผม ฮัลโหลครับสวัสดีครับผม ที่นี่ที่ไหนครับ
นับชาม
ครับ
ค่ะ
นับชาม
ธรรมดาหนึ่งนอกนั้นพิเศษหมดเลย
5 6 7 8 9 10 11 ใช่ไหม
โอ้ธรรมดาเนอะ
เอาดูห้องเลย
นับคนนับชาม
มันที่กันไปเลยเจ้าได้ยืน
11
11ใช่ไหม
ครับ
แล้วพิเศษ10ธรรมดาหนึ่ง
ยาวเลย
ของไผ่ธรรมดา
ไม่นะนี่
ใครไม่รู้สั่งธรรมดา
ขอบใจเรื่อง
เดี๋ยว
ไม่ดีเนี่ยครับ
พิเศษอีกคนนึง
มันไม่
เอ๊มีน่องด้วย
นู่อ๋อ
มีน่องด้วย
อ๋อถ้ามีน่องนี่คือพิเศษ
พิเศษ
ค่ะ
โอเค
น้องขาวๆพิเศษสุดเลย
ของนายเนี่ยเฮ้ยบัตร
<laughs> เอาแล้วครับฝั่งนู้น
อ๋อก็เลย
ฮะเท่าไหร่ครับ
รวมทั้งน้ำด้วยใช่ไหม
เก็ตเตอร์เลย
สบายใจ
เสียแก๊ส
430ค่ะ
เสียแก๊สไปเตอร์เลยบอก ไป ตัวอ่ะเตะไอ้สันได้จ้ะ เจ๊ตัวเรียกว่าเนี่ยบอลตามโพจะทุกเลย กี่โมงละแม่บอยนะวะ เสียแก๊สเขาจะไปดูรถใหม่ด้วย
ยี่ใส่
อยู่ระดา
อุรดา
รถมาเมื่อวาน
รถดำบ่ เริ่มออกสตาร์ทกันแล้วครับ นี่คันเหลืองนี่มาเป็นครอบครัวเลย <laughs> รถครอบครัวครับ
เฮ้ย
อันนี้สิเลย
นี่ยังล่ะ ไม่ยังล่ะ
เอธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เอ้าไม่มีแอร์กับเขาเหรอ
ยังไม่ได้ทำเอมันเสีย
มันแล้วใช้ยังไง
มีแต่ลมไม่มีน้ำยา
เปิดพัดลม
มันไม่อบ มันไม่อบเหรอ
มันชินแล้ว
อ๋อ
ครึ่งเดือนแล้ว
โอ้ชินแล้วชินแล้ว
สร้างนี่ครับ
อ๋อไปรถสร้างนี่ <laughs> ไปกันแล้วครับ
ไอ้ที่ใส่ถุงเลย ตั้งกันใส่ถุงเปล่า
ไปแล้วครับ สำหรับผมก็ไปเหมือนกันครับผมเจอกันใหม่ครับ